ครับ สวัสดีครับ วันนี้วิถีกรุงเทพนะครับ ในช่วงของ ติด โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มาดูกิจกรรม ในการกักตัวอยู่กับบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ทำ เกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้พามาชม ต้นมะนาวนะครับ ที่ปลูกไว้ ในกระถางในบ้านนะครับ ซึ่ง มะนาวที่ปลูกไว้ในกระถางก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ ได้มาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทั้งหมดสามต้นด้วยกันนะครับ ชื่อพันธุ์ก็คือพันธุ์ แป้นพวง เมืองกาญโคตรดกนะครับ ขออภัยครับชื่อ แป้นทวายเมืองกาญโคตรดกนะครับแป้นทวายเมืองกาญโคตรดกนะครับ ก็ได้มาสามต้นนะครับ จริงๆได้มาสี่ต้นแต่ว่าแบ่งให้เพื่อนบ้านไปหนึ่งต้นนะครับ ก็มูลค่าต้นหลายร้อยบาททีเดียวครับ ก็ได้ดู YouTube นะครับแล้วก็ตามไปถึงสวนนะครับแล้วก็ได้ เห็นวิธีการปลูกนะครับรวมทั้ง ได้ดูต้นที่ติดผลนะครับก็ ดกจริงนะครับ อันนี้ตอนที่ซื้อมานั้นเป็นตัดมาจากต้นเลยนะครับแต่ว่าเป็นกิ่งใหญ่มากนะครับ กิ่งละสามร้อยบาทนะครับ ปรากฏว่าพอ พอเอามาชำลง กระถางแล้วนะครับ ติดลูกนะครับติดลูก นะครับติดลูกนะครับอันนี้ชำลงกระถางทั้งหมดสามต้นนะครับนี่ต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นที่สองเนี่ยที่มีลูกเยอะมากเลยนะครับดูนะครับ ต้นเยอะมากนะครับ ลูก เรียกว่าลูกนี่เต็มกิ่งอันนี้ขนาดต้นที่เพิ่งเอามาใส่ในกระถางประมาณสองเดือนนะครับเข้าเดือนที่สอง นะครับพอซื้อมาตอนเดือนปลายเดือนมกราคมนะครับ อันนี้เป็นปลายเดือน มีนาคมก็ครบ ประมาณสองเดือนพอดีนะครับจะเห็นว่า มีลูกแทบจะทุกกิ่งทุกทุก ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นะครับ นี่เห็นต้นนะครับที่ มี ผลผลิตแล้วนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับก็มีลูกเหมือนกันนะครับให้ดูใกล้ๆ ก็จะมีลูก เป็นพวงครับประมาณห้าลูกแต่ว่ากิ่งใหญ่ของเขาไม่ค่อยสวยนะครับ เป็น หงิกงอนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็น เป็นเป็นโรคอะไรด้วยนะครับกิ่งที่มี ใบหงิกใบงอนะครับอาจจะขาดปุ๋ย หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าเดี๋ยวจะทำการตอน กิ่งแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้มันแตกกิ่งใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตัดไปชำแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิป การ ชำมะนาวแบบ ควบแน่นนะครับ หรืออบ ในถุงพลาสติกนะครับ มาให้ชม นะครับ อันนี้ก็มาให้ชมพันธุ์มะนาวนะครับ พันธุ์ แป้นทวายเมืองกาญโคตรดกนะครับ สมชื่อจริงนะครับเนี่ยติด ทุกกิ่งทุกต้นทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ได้กิ่งพันธุ์มาสำหรับทำการขยาย ตอนนี้ก็ ทำการขยายไปแล้วประมาณสี่กิ่งนะครับ ก็ตัดไปจากบริเวณนี้นะครับเนี่ยรอยตัด นะครับเนี่ยเห็นรอยตัดนะครับรอยตัดไปเอาไปชำเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปการชำมะนาวนะครับ ซึ่งพันธุ์นี้นะครับก็ได้ ชิมน้ำรสชาตินะครับ ในการใส่ทำน้ำยำทำส้มตำทำต้มยำอร่อยมากเลยนะครับ ก็ดีกว่าพันธุ์อื่นซึ่งความจริง ใน ที่ข้างบ้านก็ปลูกไว้หลายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเรียกว่าแป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ นี่ก็ ข้อดีคือมันไม่มีโรคนะครับ ไม่มีโรคแต่ว่ายังไม่ได้ออกผล นะครับ แต่ดูจากที่ปลูกมาแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ อันนี้จาก ทำควบแน่นมาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งอันนี้เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรครับ ก็ เห็นเมล็ดมันมีลูกโตน้ำเยอะเปลือกบาง เมล็ดน้อยนะครับ ก็เลยเอามาเพาะพันธุ์ ปรากฏว่าก็งามดีนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเรียกพันธุ์อะไรนะครับ ส่วนอีกสองต้นนี้ได้มาจากจังหวัดนครปฐมเป็นพันธุ์ต้นมะพวงนะครับนครปฐม ก็ทุกพันธุ์ที่ปลูกวันนี้นะครับ ข้อดีก็คือยังไม่เห็นโรค แคงเกอร์แม้แต่ต้นเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีแล้วก็น่าที่จะขยายพันธุ์นะครับ แต่ว่าจะดูปริมาณของ ความดกนะครับ ตอนนี้ก็ ที่ล่ำลือก็คือแป้นพิจิตรนี่ดกแน่นอนนะครับ ดกแน่นอนแล้วก็ ปราศจากโรคแคงเกอร์อย่างแน่นอนนะครับ ที่ได้ทดลองปลูกมา อันนี้ก็ปลูกได้หนึ่งปีนะครับ เพียงแต่ว่า ผลผลิตของเขา จะเป็นผล เปลือกหนาแล้วก็เมล็ดเยอะนะครับ ไม่ค่อยหอม นะครับ ก็ ยังสู้พันธุ์แป้นเมือง แป้นทวายเมืองกาญโคตรดกไม่ได้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมี คลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อการทำ ควบแน่นนะครับ ต้นต้นมะนาวนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ แบบแบบควบแน่น นะครับ ก็พันธุ์นี้แหละครับ ก็คิดว่าเป็นพันธุ์ที่ พันธุ์นี้ก็ไม่มีโรคเช่นเดียวกันนะครับ ที่ที่ได้ปลูกมาได้สามเดือนนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ มีลูกออกมาเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าจะ ทำทางด้านการค้าก็พันธุ์นี้ก็ดีครับ น่าจะได้ ลูกค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็รสชาติดีนะครับ อันนี้เป็นความดกของเขานะครับ ส่วนกิ่งกิ่ง แล้วก็ลักษณะของกิ่งเขาชอบขึ้นพุ่งขึ้นนะครับ เป็นกิ่งที่พุ่งขึ้นนั้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของกิ่งพันธุ์แป้นทวายเมืองกาญโคตรดกทั้งทั้งสามต้นที่ปลูกไว้นะครับ บริเวณ ริมรั้วข้างบ้านนะครับ ครับในคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ